โครงการบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติวันแม่ เมื่อวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์ วิทยาลัยเทคโนโลยีราชบุรีบริหารธุรกิจ จังหวัดราชบุรี ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีราชบุรีบริหารธุรกิจ และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 ราชบุรี จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต โครงการบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติวันแม่ โดยมีนายพงษ์พิบูล สุขละมูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีราชบุรีบริหารธุรกิจ เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 2 จังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรี ผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี คณะผู้พิพากษาสมทบ ผู้แทนจากโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี คณะครูและนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีราชบุรีบริหารธุรกิจ ผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิต โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลที่ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เป็นคุณแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดกิจกรรมการบริจาคโลหิต มอบให้ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 ราชบุรี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย และยังมีการจัดกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ได้บริการสังคมและสาธารณประโยชน์ ภายใต้ชื่อโครงการว่า โครงการบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่คณะผู้พิพากษา หัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ข้าราชการ ครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษาและบุคคลทั่วไป โดยมีผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิต ประมาณ 86 ราย ปริมาณโลหิตในครั้งนี้ไม่น้อยกว่า 30,100 ซีซี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดสัมมนาลูกค้าธุรกิจอุตสาหกรรมประจำปี 2557 เมื่อวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นายนพพงษ์วิชัยดิษฐ์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคใต้ พร้อมด้วยนายสุรพลดีสมสกุล ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี เปิดงานสัมมนาลูกค้าอุตสาหกรรมประจำปี ในการจัดงานได้รับความร่วมมือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคใต้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสงคราม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโพธาราม และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึง รวมถึงผู้เข้าร่วมงานที่เป็นลูกค้าในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสมุทรสงครามจำนวน 60 บริษัทจำนวน 120 ท่าน ได้เข้าร่วมสัมมนาลูกค้าธุรกิจอุตสาหกรรมประจำปี 2557 ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้การประหยัดพลังงานไฟฟ้า การบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในโรงงานอุตสาหกรรม อีกทั้งเพื่อให้ผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้พบปะกับลูกค้า แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ยังมีการจัดบูธและนิทรรศการ พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคของลูกค้า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะคอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตลอดงานในเรื่องต่างๆ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีวิสัยทัศน์และภารกิจที่มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้ เพื่อให้คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมที่ดีขึ้นและยั่งยืน ยังเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจ ทั้งทางด้านคุณภาพและบริการ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการพัฒนาองค์กรมาอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อยากให้ลูกค้าที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้จะได้รับความรู้และประโยชน์ต่างๆ เพื่อที่จะนำไปใช้ในสถานประกอบการได้อย่างถูกต้อง
วิสัยทัศน์และภารกิจมุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้เพื่อคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจ ทั้งด้านคุณภาพและบริการ โดย PA ได้มีการพัฒนาองค์กรมาอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ตามวัตถุประสงค์ที่ได้กล่าวมา หวังว่าท่านลูกค้าที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ จะได้รับความรู้และประโยชน์ต่างๆนำไปปรับใช้ในสถานประกอบการ และเป็นโอกาสดีที่ PA จะได้รับฟังปัญหาต่างๆ ในการใช้ไฟฟ้าและการบริการต่างๆ จากทุกๆท่าน
ราชบุรีรณรงค์ลดต้นทุนการผลิตข้าวเพื่อคืนความสุขให้ชาวนา เมื่อวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคม 2557 เวลา 15:30 น. ณ โดมสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการรณรงค์ลดต้นทุนการผลิตข้าวเพื่อคืนความสุขให้ชาวนา ตามโครงการรณรงค์และถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตแก่ชาวนา โดยมีพลตรีชาติชาย ขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี จากสภาพปัญหาปัจจุบัน น้ำมัน ปุ๋ย และสารเคมี มีราคาสูงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การลดต้นทุนการผลิตข้าว มีแนวทางคือเกษตรกรจะต้องพึ่งพาตนเองโดยใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง เหมาะสม ประกอบกับนโยบายคสช.
ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายการช่วยเหลือชาวนา จากการรับจำนำข้าว มาเป็นช่วยเหลือด้านการลดราคาปัจจัยการผลิต องค์ความรู้การใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดต้นทุน ประชากรของจังหวัดราชบุรีส่วนใหญ่เป็นชาวนา ดังนั้นกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมการปกครอง พาณิชย์จังหวัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวของชาวนา และสนับสนุนให้เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพทำนา ภายในงานจัดให้มีการแสดงนิทรรศการให้ความรู้ การจำหน่ายสินค้าผลิตผลและผลิตภัณฑ์ และการออกหน่วยบริการประชาชน จากหน่วยในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การมอบเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติเมื่อปี 2556 การแสดงดนตรีคืนความสุขให้กับประชาชน จากวงดนตรีจังหวัดทหารบกราชบุรี ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมงานรณรงค์ลดต้นทุนการผลิตข้าว เพื่อคืนความสุขให้กับชาวนาในครั้งนี้
ในปีพ.ศ. 2558 ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เราก็จะมีการค้าการขายที่มีภาษีเป็น 0% เมื่อมีภาษีเป็น 0% เราก็จะขนข้าวไปขายเขา เขาก็จะขนข้าวมาขายเรา แต่ว่า ราคาข้าวของเราสูงกว่าราคาข้าวของเขา
จังหวัดราชบุรีมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการที่ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคม 2557 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดราชบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี จัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการปลอดยาเสพติด และเป็นโรงงานสีขาวในสถานประกอบการ โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ โดยมีสถานประกอบการเข้ารับมอบประกาศเกียรติคุณจำนวน 25 แห่ง และโครงการโรงงานสีขาวในสถานประกอบการ โดยมีสถานประกอบการเข้ารับมอบประกาศเกียรติคุณ 123 แห่ง เพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการมีความยั่งยืนต่อเนื่อง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ยกระดับสถานประกอบกิจการ ตามโครงการโรงงานสีขาว จัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ โดยผ่านการทำกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวน การจัดอบรมชี้แจงการจัดทำระบบการส่งเสริมในด้านต่างๆ และการตรวจสอบประเมินสถานประกอบการที่สมัครเข้าร่วมจนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด และได้ใบประกาศเกียรติคุณ จังหวัดราชบุรีได้ดำเนินโครงการโรงงานสีขาวในสถานประกอบการ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน มีสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์จำนวน 400 แห่ง ซึ่งทางจังหวัดราชบุรี โดยศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดราชบุรี ได้ให้การสนับสนุนสถานประกอบการในสังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ที่ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 จำนวน 37 แห่ง และปีงบประมาณพุทธศักราช 2557 จำนวน 86 แห่ง
ในระบบราชการไทยเนี่ยมียาที่ใช้รักษาโรคยาเสพติดเนี่ย มีอยู่3ขนานครับ ขนานแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยาที่ใช้สะกดฤทธิ์เฉียบพลัน นะครับเป็นยาฉีดเฉียบพลัน
งานมหกรรมปลาสวยงามจังหวัดราชบุรีประจำปี 2557 เมื่อวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ ตลาดกลางปลาสวยงาม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายนภินทร ศรีสรรพาง ประธานบริหารฟิชวิลเลจราชบุรี นายชนินทร์แสงรุ่งเรือง ประมงจังหวัดราชบุรี ผู้ตรวจราชการกรมประมง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคเอกชน เกษตรกร เปิดงานมหกรรมปลาสวยงามจังหวัดราชบุรี ประจำปี 2557 จังหวัดราชบุรีเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงและผลิตปลาสวยงามน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 80%ของปลาสวยงามที่ซื้อขายในตลาดภายในประเทศ และส่งออกไปตลาดต่างประเทศ สำนักงานประมงจังหวัดราชบุรี จึงได้ดำเนินการจัดให้มีงานประกวดปลาสวยงามขึ้นในระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคม 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มการผลิตของผู้ผลิตปลาสวยงาม สนองนโยบายการเตรียมการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ให้มีการต่อยอดธุรกิจปลาสวยงาม การซื้อขายโดยตรงระหว่างผู้ผลิตกับผู้ซื้อหรือผู้ส่งออก และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม ที่ได้มาตรฐานในจังหวัดราชบุรี และเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงาม หรือผู้ริเริ่มที่จะเลี้ยงปลาสวยงาม ให้ได้มาตรฐานเพื่อเป็นการส่งออก ในการจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ได้แก่ การจัดประกวดปลาสวยงาม 4 ชนิด คือ ปลาทอง ปลาหมอสีคอสบีด ปลาหางนกยูง และปลากัด การแข่งขันภาพวาดระบายสี การแข่งขันประกวดจัดตู้พันไม้เลียนแบบธรรมชาติ การจัดนิทรรศการด้านสัตว์น้ำสวยงาม และการเสวนาเชื่อมโยงการตลาด ผู้ผลิตพบผู้ซื้อ ผู้ส่งออก
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดงานมหกรรมปลาสวยงามจังหวัดราชบุรีประจำปี 2557 และเปิดตลาดและเปิดการค้าปลาสวยงามณบัดนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
เรียนเชิญ
ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะครับ
เกี่ยว
ครับเป็นพวกนาทีทองนะครับน้องๆหักเข้าไป ให้พี่
การแข่งขันเซปักตะกร้อลีกชมรมสังกัดสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีครั้งที่ 3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2557 ณ สนามตะกร้อวัดหนองหอย เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อลีกชมรมสังกัดสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีครั้งที่ 3 คู่แรกสนามที่ 1 เวลา 8:30 น.ชมรมตะกร้อเมืองเพชรพบกับชมรมตะกร้อหนองนกกระเรียน เป็นทางด้านชมรมตะกร้อเมืองเพชรเอาชนะชมรมตะกร้อหนองนกกระเรียน 2-1 ทีม คู่แรกของสนามที่ 2 เวลา 8:30 น.ชมรมตะกร้อคุ้งกระถินพบกับชมรมตะกร้อเสกสรรยูไนเต็ด เป็นทางด้านชมรมตะกร้อคุ้งกระถินใช้ความเก๋าเอาชนะน้องใหม่อย่างชมรมตะกร้อเสกสรรยูไนเต็ด 3-0 ทีม คู่เวลา 10:30 น.ชมรมตะกร้อ TRO โพหักพบกับชมรมตะกร้อคลองโพท่าลาบเป็นทางด้านชมรมตะกร้อคลองโพท่าลาบเอาชนะชมรมตะกร้อ TRO โพหัก 3-0 ทีม คู่เวลา 12:30 น.ชมรมเพื่อนรักตะกร้อพบกับชมรมตะกร้อคลองโพท่าลาบเป็นทางด้านชมรมตะกร้อคลองโพท่าลาบเอาชนะชมรมเพื่อนรักตะกร้อ 2-1 ทีม คู่เวลา 14:30 น.ชมรมเพื่อนรักตะกร้อพบกับชมรมตะกร้อเมืองเพชรเป็นทางด้านชมรมตะกร้อเมืองเพชรเอาชนะชมรมเพื่อนรักตะกร้อ 3-0 ทีม การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 โอสถสภา M150 สระบุรี พบราชบุรีมิตรผล FC เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2557 เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน เป็นศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก พลังเอ็ม โอสถสภา M150 สระบุรี เปิดบ้านชั่วคราวพบราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC เริ่มครึ่งแรกนาทีที่ 16 ราชบุรีได้ลุ้นใหญ่นินวงเปิดจากซ้ายไปให้เกงกินางาสโตะได้ส่องเน่งๆแต่ไม่ผ่านเซฟของชัดชัยบุญพรหมนายทวันโอสถสภา นาทีเดียวกันพลังเอ็มที่แทบไม่มีโอกาสทำเกมลุกเลยได้ลุ้นเหมือนกันเมื่อวุฒิชัยอสุชีวะได้หลุดเข้าไปยิงมุมแคบแต่ก็ไม่ผ่านเซฟของอุกิจวงมีมานายทวันราชบุรีนาทีที่ 22 สาวกพลังเอ็มใจหายว่าเมื่อรัตนเพชรอาภรณ์ซองไกล30 หลาชัดชัยบุญพรหมนายด่านโอสถรับกระชอกบอลเข้าทางเฮเบอร์ตี้วิ่งเข้าชาร์จแค่ไม่กี่หลาบอลข้ามคานอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยกธงล้ำหน้าไปแล้วนาทีที่ 30 โอสถสภาเกือบได้ประตูนำก่อนจากการส่องไกลของอภิภูสุนทรพนาเวศแต่อุกิจวงศ์วีมานายทวารราชบุรีทุบทิ้งออกหลังไปได้ นาทีที่ 38 โอกาสเป็นของโอสถอีกครั้งแต่ก็พลาดแบบไม่น่าเชื่อเมื่อวุฒิชัยอสุชีวะได้ส่องเน่งๆในกรอบเขตโทษแต่บอลดันไปแฉลบกองหลังราชบุรีออกหลังไปนาทีที่ 41 ราชบุรีต้องเหลือผู้เล่น 10 คน กองหลังราชบุรีศิลาศรีกำปัง ไปคัดค้านคำตัดสินของผู้ตัดสิน เลยโดนใบเหลืองที่ 2 ตามด้วยใบแดงไล่ออกจากสนามไป จบครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกัน0-0 เริ่มครึ่งหลังนาทีที่ 50 โอสถพลาดการได้ประตูนำอีกครั้งเมื่อ อภิภูสุนทรพนาเวศวางบอลยาวไปให้ชนานันท์ป้อมบุปผา ดีดสวนตัวนายทวารราชบุรีจากอุกิจไปแล้ว บอลกำลังจะวิ่งข้ามเส้นประตู แต่เฮนรี่โจเอลตามไปสกัดทิ้งออกมาได้หวุดหวิด นาทีที่ 67 กลายเป็นทีมที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าอย่างราชบุรีที่บุกมาออกนำได้ก่อน1-0 จากจังหวะที่ตัวสำรองอย่างฮวนเกโลแทงทะลุช่องให้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงสวนตัวกับชัดชัยนายทวารโอสถเข้าไปราชบุรีขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 79 โอสถตามตีเสมอเป็น1-1 จากฟรีคิกที่ตัวสำรองอย่างอดิศักดิ์กานูเปิดไปเข้าหัวโกสวัตว่องไวลิขิตโขกตามน้ำเข้าเสาสองไป นาทีที่ 85 ราชบุรีเกือบได้ประตูชัยเมื่อฮวนเกโลได้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่โดนแนวรับโอสถบล็อกทำให้ยิงไม่ได้เวลาที่เหลือ2ทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมโอสถสภาเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC 1-1
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง www.hcbb.co.th หรือ www.facebook.com/hctvchange สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ 032-310-262 หรือ 081-568-1248